นับรอบที่ฉันตายใน Buckshot Roulette
หนึ่ง
เนี่ยค่อยเอาคืนพี่ด้านหน้านะ
เออ ลาก่อน
เดี๋ยวเนี่ยค่อยเอาคืนพี่ตาหน้านะ
เออ
Deux.
หัวมันเลย
มันมันต้องรอเกมจบ
ว้ายฆ่าตัวตาย
สาม
ยิงคนอื่นกันสิบบาทได้ครับเดี๋ยวตาหน้าผมยิงตัวเอง
พี่บุญ พี่คุยของคำอย่างนี้น่ะ
ตามร้านการใช้งานของเรา
ให้พี่พี่บุญพี่บุญเดี๋ยวเพิ่งยิงหนูได้ไหมให้หนูมาฆ่าตัวเองก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับ
จ้า
เรียบร้อย
Quattro.
เองนะเอามีดมา
แน่แน่
เองนะเอามีดมาเมื่อกี้แกทำอะไร
ลาก่อน
ใครเป็นนายจ้างแกฮะ
พี่
โอ้ย
พี่พี่พี่
Fünf.
ไม่ว่าลูกกระสุนจะเป็นยังไง
ได้เลย
ยิงตัวเองไม่ว่าลูกกระสุนจะเป็นยังไง Do it Just do it เอาอีกทีกี่นัดแล้ว
สองแล้วมามาเพื่อความตื่นเต้น
สองนัดสองนัด
ปรับเปลี่ยนกระสุน
นัดที่สาม
Just do it
เอ้ยสาม
Make your dream come true
นัดที่สี่นัดที่สี่
นัดที่สี่
Make your dream come true Come true
Sechs.
แดงสีแดงสีแดง
สำเร็จโทษเลยไหม
นี่ทำให้โทษดิมันเหลือแดงกระสุนเดียวแล้ว
เอาหมูนี้แสดงว่า สำเร็จโทษเลยไหม เรียบร้อย
เรียบร้อยไม่เป็นไรเราถือว่าเราได้ยิงยิงไปแล้วสบายใจ
Zeven.
กี่ดาว
เอ้า ยอมก็ได้ เออไม่กดผิด
ฮาราคิรีว่ะ
ใช่พี่ไม่ให้อะไรกดผิดไงไปกดบุหรี่แม่งไปกดหน้าปืนแล้วเรียบร้อยลาก่อน
พอแล้วเยอะไปแล้ว